สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าไปหน้าบัญชี Google AdSense ของเรานะคะสำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้ใน YouTube แล้ว ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาว่าเข้าไปดู Google AdSense ของเราตรงไหนนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพาเข้าไปหน้าบัญชี Google AdSense นะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ วิธีนี้เราจะเข้าผ่าน Chrome นะคะ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Chrome ก็คือแอปตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ทำ YouTube ยูทูบเบอร์มือใหม่ ต้องโหลดแอปนี้มาไว้ในเครื่องด้วยนะคะ กดเข้าไปที่แอป Chrome ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่หน้าแอปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงคำว่าค้นหาตรงนี้นะคะ ให้เราติ๊กเข้าไปนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google AdSense นะคะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกกดไปตรงคำว่า ลงชื่อเข้าใช้ AdSense นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่ สมัคร AdSense ผ่านแล้ว แล้วต้องการจะเข้าไปดูรายได้ใน Google AdSense ซึ่งเป็นรายได้จาก YouTube ของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นเรากดตรงนี้นะคะ ตรง www.google.com/adsense ตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดตรงนี้ปุ๊บ ระบบจะลิงก์มาที่หน้า Google AdSense ที่เรา ล็อกอินไว้แล้วนะคะ โดยอัตโนมัติเลย จากนั้นก็จะโชว์หน้า Google AdSense ของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะแสดงรายได้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นรายได้เดือนล่าสุดที่มีการจ่ายเข้าไปในบัญชีที่เราลงทะเบียนไว้ หรือว่าเราจะไปตั้งค่าบัญชีรับเงิน ดูข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีของเราก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะคะ โดยการกดไปที่ขีด3ขีดมุมบนด้านซ้ายค่ะ เมื่อกดมาที่ขีด3ขีดก็จะโชว์มาแบบนี้นะคะ ก็จะมี บัญชีการตั้งค่าข้อมูลบัญชีนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนบัญชีรับเงินนะคะ ก็สามารถทำได้ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อตอบคำถาม FC ที่ถามกันเข้ามานะคะสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ ใครที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาตอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ